เดี๋ยวสิอะไร
มันจะได้หายเร็วๆไงลูก
มึงจับด้วย เฮ้ยใครว่าเดี๋ยวขวดนี่โอ้โหอะไรกัน
อะไร ทำไมเป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไร
หยอดหูหยอดหู
กูจะห่วง
มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
นี่กูยังอยู่ปากเนี่ยแค่เนี้ยแค่จ่อมอยู่แค่รูเนี่ย
มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอก อยู่เฉยๆ
เอาผ้าเช็ด
อยู่เฉย
เป็นแอลกอฮอล์
มา
ๆมันไม่ถึงขนาด
ลูก
ไหนวะ
เข้าไปข้างใน
ตรงเนี้ยมันเปิด
มันถึงป่ะมันก็ไม่ถึง
เออ
หายวะเนี่ย
มองไม่เห็นเลยไฟฉายก็ไม่อยู่ เออยังไม่ได้เข้าไปในรูเลย
เห็น แค่อยู่ตรงเนี้ย
เปลี่ยนอันใหม่ เออพี่เขาเจ็บลูก เออพี่เขาเจ็บ
มันถามอะไร
เฮ้ยยัง
ไอ้เหี้ยเนี่ยเหี้ย
โหเข้าเว้ย
ใจลูกสิลูกเดี๋ยวมันทิ่มเข้าไปอยู่เฉยๆนะ
หกเท่าด้วย
มันเคยมาแล้วไม่ใช่หรอ
มันคนละนั่นไง
ฮะ
ไอ้ที่มันตอบว่ายุงเดินได้อ่ะ
อะไร
ไม่ใช่มันคนละไอ้นั่น
โอ้ยมันยังไม่ออกวันนี้หรอกมันค่อยๆงอก
ฮะ
มันถ้ามันเป็นแชมป์มันก็ทำได้อีกมันมาได้อีก
เหรอแต่เคยเห็นมันมาแล้วที่มันบอกว่ายุงประเทศมันเดินใช้เดินไม่ใช่บินเลย
อยู่เฉยๆชายอยู่เฉย
คนละ
ไม่ได้เจ็บนะเนี่ยมันบอกเย็นเออก็มันเย็นไง
นั่นไง
มันเป็นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ
โคตรเหี้ยอ่ะ
ชายตดใช่ไหม กินเนี้ยกับชายเชียว มาหยอดยา